ครับ สวัสดีครับ ผมดร.จักรพงศ์บุญตันจีนนะครับ วันนี้เราจะพา ทุกท่านท่านผู้ชมนะครับ มาทำจานรักโลก จากกาบกล้วย กาบกล้วยคือกาบต้นกล้วยที่มันเสียหรือที่มันแห้งแล้วนะครับ เราจะทำมาเป็นจานรักโลกแทนการใช้โฟม แทนการใช้พลาสติกที่ใส่อาหาร ตอนนี้จานรักโลกตัวนี้ใช้แล้วเราทิ้งได้เลยนะครับ และมันสามารถย่อยสลายได้อีก เดี๋ยวเราพาไปดูการ เตรียมกาบกล้วยจากต้นกล้วยเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กาบกล้วยนะครับที่ มันแห้งแล้วนะครับ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันก็จะย่อยสลายเองตามธรรมชาติแต่ละว่า เราก็จะ นำมาทำเป็นอัดขึ้นรูปทำเป็นจานรักโลก นะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เรากำลังจะเก็บนะฮะกาบกล้วยนะครับ เพื่อเราจะเอาไปขึ้นรูปเป็นจานรักโลกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นต้นกล้วยที่เราไม่ได้ฟันเองนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะเอา ตัวกาบมันนะฮะที่มันแห้งๆแล้วนะครับ ไม่เป็นการทำลายธรรมชาติด้วยนะครับ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับที่เราจะนำไปทำเป็นจานรักโลกนะครับ ก็คือต้นทองกวาว ซึ่งลักษณะของใบของมันนะครับ มันจะมีความแข็งเวลาเราอัดขึ้นรูปเนี่ยนะมันจะเป็นรูปทรงที่เป็นจานที่สวยงามมาก ซึ่งเราสามารถใช้ในการใส่อาหารใส่ยำใส่ลูกชิ้นทอดนะแทนการใช้โฟมนะครับ แทนการใช้โฟม แล้วก็มันสามารถที่จะย่อยสลายได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ จากเมื่อกี้ที่เราไปเก็บกาบกล้วยมานะครับ ซึ่งเป็นกาบกล้วยที่เหลือใช้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ นำมาอัดขึ้นรูปเป็นจานจากจานรักโลกนะครับ แทนการใช้โฟม แทนการใช้พลาสติก ซึ่งกระบวนการทำเนี่ยนะครับ เราจะใช้ ตะเครื่องอัดอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเครื่องอัดนี้เนี่ยราคาไม่ถึง500 บาท นะครับ หลักการง่ายๆเลยนะฮะ ก็มีกระทะนะครับ แล้วก็มีตัวอัดตัวนี้ มีจาน ซึ่งจานตัวนี้เราสามารถที่จะ เปลี่ยนได้ตามขนาดของจาน ถ้าเราต้องการขนาดเล็กเราก็เปลี่ยนให้เป็นขนาดเล็ก ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนได้ ซึ่ง เครื่องนี้นะครับ ประมาณ300 บาท เราสามารถใช้กระทะนะครับที่ไม่ใช้แล้ว แล้วก็มาอัดขึ้นรูปเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะอัดกัน นี่คือเป็นจานอัด นะครับ ซึ่งมีค่าประมาณ300 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนการต้มแป้งนะครับ ต้มแป้งเพื่อเราจะ เอาไว้ใช้เป็นตัวประสาน แต่ว่าการต้มแป้งอย่างเดียวเนี่ยยังไม่เพียงพอเท่าไหร่มากนักนะครับ เรา ในทางภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราเนี่ยนะครับ เราจะผสมน้ำหมักตะโกนาลงไปอีกนะครับ ซึ่งน้ำหมักตะโกนาลงไปเนี่ยผสมกับในน้ำแป้งนะครับ เพื่อให้นะครับ จานเนี่ยมีคุณสมบัติที่เหนียวและก็แข็งนะขึ้นรูปได้ดี และมันสามารถที่จะกันน้ำได้อีกด้วย เพราะว่าคุณสมบัติของน้ำตะโกเนี่ยมันเป็นมีคุณสมบัติในการที่ทำให้โครงสร้างหรือเซลลูโลสของกาบกล้วยเนี่ยยึดติดกันแน่น ซึ่ง น้ำตะโกนี้นะครับ เราได้ประยุกต์มาจาก ร่มบ่อสร้างที่กันน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราเป็นขั้นตอนที่เราเอา แป้งเปียกผสมกับน้ำตะโกนะครับ ทา กาบกล้วย อันแรกก่อนนะครับ เราจะใช้2อันประกบกันนะครับ อันนี้กำลังทาให้ทั่วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาเราขึ้นรูปแล้วเนี่ยจะทำให้ ตัว กระถางหรือไอจานมันมีความแข็งด้วยน้ำตะโกนี่เองนะครับ เดี๋ยวจะทาให้ทั่วเลยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แผ่นที่2ประกบอีกอันหนึ่งให้มีความหนามากยิ่งขึ้นนะครับนะนี่กำลังทาน้ำตะโกผสมแป้งนะครับ ผสมแป้งนะครับ ที่เราใช้น้ำตะโกก็เพราะว่าทำให้จานมีความแข็ง นะขึ้นรูปได้ดีนะครับ นะครับ ต่อไปเราจะใช้แผ่นที่2นะครับ ประกบกันอีกทีหนึ่ง นะครับ จะได้เป็น2ชั้นนะครับ เป็น2ชั้นนะครับ เห็นไหมนะ หลังจากนั้นนะครับ พอประกบกันแล้วนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าหลัง นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ติดกาวแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ เอาใส่เข้าไปข้างในนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยว
แล้วก็ อัด ลงไปนะฮะตามแบบเลยนะฮะอัดลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ความร้อนจะทำให้ มันแน่นมันมาซื่อเลย นะครับ ความร้อนจะทำให้ โครงสร้างของเซลลูโลสที่แข็งตัวให้อ่อนนุ่ม แล้วมันก็จะเป็นรูปของจาน หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะแข็งตัวด้วยสารในน้ำตะโกก็คือสารแทนนินนั่นเอง มันทำให้โครงสร้างเซลลูโลสเนี่ยจับตัวกันแน่นนะครับ ในสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็ได้เอาได้มาเป็นจานที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้หลังจากเราอัดในกระทะที่ร้อนแล้วนะครับ เราก็จะนำ กาบกล้วยที่อัดขึ้นรูปแล้วเนี่ยมาใส่ในจานอีกใบหนึ่งนะฮะที่ เย็นกว่านะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะฮะอัดเข้าไปเพื่อทำให้นะฮะ ใบมันเย็นแล้วก็มันสามารถขึ้นรูปนะเป็นจานได้ให้มันเกิดมันระบายความร้อนออกมาด้วยนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณสักแป๊บหนึ่งเราก็จะมาตัดนะครับ นะครับ อันนี้นะครับขั้นตอน อันนี้จะแบบเย็นนะครับ แบบเย็นนะครับ นะฮะหลังจากนั้นนะครับ เราก็ ใช้กรรไกรนะครับ ตัดนะครับให้ ออกมาเป็นรูปทรงของจาน นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปใช้ในการใส่อาหารได้นะครับ เมื่อกี้ตัดนะครับ ตัดใบกาบกล้วยนะครับ มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ ซึ่งเป็นจานที่เราสามารถ ใช้ใส่อาหารได้ดูคลาสสิกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ นอกจากจานจากกาบกล้วยแล้วเนี่ยนะครับ ทางศูนย์เราเนี่ยยังทำจานจากใบไม้ได้นะครับ แต่ว่าใบที่เรามาทดลองใช้วันนี้เนี่ยคือใบทองกวาว ซึ่งใบมีลักษณะแข็งนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะขึ้นรูปเป็นจานได้ดีนะครับ ได้ดี ซึ่งกระบวนการทำนั้นก็เหมือนกัน เราจะใช้ ตัวประสานก็คือ จะเอาแป้งเปียกผสมกับน้ำหมักตะโกนะครับ ให้มันมีความเหนียวและก็มีความแข็ง และทำให้ ใบไม้เนี่ยมันสามารถที่จะกันน้ำและขึ้นรูปเป็นจานได้ดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ใบนะครับทำเหมือนเช่นเดียวกับใบกาบกล้วยนะครับ ใส่ลงไปใน กระทะตรงนี้นะครับ แล้วก็อัดเพื่ออัดขึ้นรูปเป็นจานนะครับนะครับ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยทำลายสลายโครงสร้างเซลลูโลสของใบเนี่ยที่จะแข็งเนี่ยให้กลายเป็นอ่อนตัวและขึ้นรูป พอมาขึ้นรูปแข็งตัวได้มันอยู่ทรงได้ เนื่องจากว่าไอ้ตัวน้ำตะโกเนี่ยเป็นตัวทำให้มันมีความเซลลูโลสของมันเกาะตัวกันแน่น ความร้อนทำให้ เซลลูโลสเนี่ยมันอ่อนตัวนะครับ แล้วก็พอมันอ่อนตัวปุ๊บมันจะขึ้นรูปปุ๊บเนี่ยก็จะมีน้ำตะโกเนี่ยซึ่งน้ำตะโกเนี่ยมีโครงสร้างที่มีเทนนินเป็นองค์ประกอบ ซึ่งเทนนินตัวนี้เนี่ยมันไปจับตัวเซลลูโลสที่มันอ่อนตัวเนี่ยทำให้มันเกิดการแข็งตัวและเป็นรูปทรงของจานครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อ อัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะยกใบเนี่ยนะครับ เอามาใส่ในจานเพื่อให้เป็นการระบายความร้อนอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการตัดนะครับ ให้เป็นรูปทรงของจาน นะครับ เราจะตัดเป็นแบบรูปแบบไหนก็ได้แต่งให้สวยงามก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะตัดเป็นรูปทรงกลมๆเหมือนจานที่เป็นต้นแบบเลยนะครับ เป็นจานอย่างนี้นะครับ เป็นจานอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะทำไปตากแดดให้มันแห้งนิดนึง ให้มีความแข็งนิดนึงนะครับ สุดท้ายเราก็ได้จานจากกาบกล้วยกับจานจากใบทองกวาว ซึ่งทั้งสองจานนี้นะครับ ดูแล้วเป็นคลาสสิกมากนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สามารถใส่อาหารได้ ใส่ยำ ใส่ของหวาน ใส่ลูกชิ้นทอด ใส่ขนมจีนได้นะครับ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีส่วนผสมคือน้ำตะโกเป็นตัวประสานด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลเมืองต้นเปา และกศน.อำเภอแม่ออนที่ให้ข้อมูลบางส่วนในการจัดทำจานรักษ์โลกตรงนี้ขึ้นมาครับ ขอบคุณครับ